สุข ทุกระทม ลูกแสงโสม ของพ่อ ลูกเฝ้า แต่รอ รอรอ รอเรือนหอ คืนคม
เมื่อพินทองต้องเป็นทุกข์เป็นห่วงเป็นลูกของเรา ต้องเป็นเจ้าสาวที่น่าสงสาร แม่กลัววิมานจะลง องค์จอมนาง ราณี มเหสี ฝ่ายซ้าย เป็นห่วงลูกนะ หนักพระทัยช่างไม่สดใส สุขสม ฉันองค์หญิง ริษยา เป็นราชธิดา ต่างของ ฉันเป็นธิดา องค์ที่สองที่ชื่อว่าน้องแสงสอง งามทั้งรูปทั้งของ มันแสงส่องลอยฟ้า ใคร ไม่มี วาสนา คงจะไม่กล้า หนาวน้อง พอแสงสมเดินด้วยเขาบอกฉันสวยเป็นรองไม่มีใคร เหลียวมองไม่เหมือนน้องแสงสมเพราะแสงสมเขาสดใส ฉันเหมือนกอไผ่ สมสอง
อย่าคิดมากอย่างนั้นสิลูก
ขอบคุณพี่ปุ้ยป้าแป๋แม่สุรัตน์นะคะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ ขอเวลาสักครู่นะคะ
ขอเวลานิดนึงครับขอบคุณนะครับ สำหรับ รางวัลนะครับที่มอบให้กับศิลปินของเราด้านหน้าเวทีนะครับ
รู้ใช่ไหม ขอบคุณพี่สาวด้วยนะ
ขอบคุณนะครับขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับ
อ๋อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ <laughs> คิดถึงเหมือนกันค่ะ ขอบคุณนะคะค่ะ ขอบคุณนะ
เหรอ มา
คะ
เอาสำหรับลูกสาวของใครครับ แม่ไปยืนดู เอาชื่อน้องออมนะครับใส่เสื้อสีแดง แม่ไปอยู่ไหนครับ มารับลูกสาวด้วยตอนนี้ลูกสาวรออยู่ที่โรงลิเกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องนิ่งก็จะได้เงียบ
มารับลูกสาวเลยนะครับ
สวัสดีพี่ออมนะคะ
ไปยังไงกันบ้างลูก คราวนี้ พ่อพาพวกเจ้า เดินทางขึ้นเรือสำเภา มายังเมืองของพระคู่มั่น
นะคะ
นี่ก็เดินทางมาครึ่งทางแล้ว ตอนนี้เราก็กำลังจะทอดสมอเรือพักผ่อนกันที่นี่เพราะใกล้ค่ำเต็มทีแล้ว นี่ลิศยา เป็นอะไรไปเล่าลูก นั่งเรือมาทั้งวัน เจ้าก็ทำหน้าไม่สะเบยเลยเป็นอะไรเมาเรืออย่างนั้นเหรอลูก
ไม่ใช่เพคะเสด็จพ่อ หม่อมฉันเนี่ย ยังอดสงสัยไม่หายเพคะ
สงสัยเรื่องอะไรกันลูก
หม่อมฉันเนี่ยเป็นถึงพระพี่นางแต่ทำไมน้องหญิงถึงได้มีพระคู่มั่นก่อนหม่อมฉันล่ะเพคะ
ลูกพ่อ เรื่องนี้เนี่ยพ่อก็พูดลำบากเหลือเกินนะลูกเพราะว่ามันเป็นความต้องการของเทพรังสรรค์เพื่อนของพ่อ เขามั่นหมายแสงโสมเอาไว้ตั้งแต่อยู่ในท้อง ที่สำคัญ พ่อและเพื่อนของพ่อนั้นสัญญากันไว้ว่า จะนำลูกคนโตจากพระมเหสีฝ่ายขวาเท่านั้น ถึงจะมีสิทธิ์ไปแต่งงานกับราชบุตรของเขา เจ้าเป็นพระพี่นางของน้องหญิงก็จริงอยู่ แต่เจ้าน่ะเป็นลูกของพระมเหสีฝ่ายซ้าย ถ้าหากเขารู้ความจริงข้อนี้ รู้ว่าพ่อนั้นหลอกลวงเขา ศึกสงครามระหว่างสองแผ่นดินจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น ใจเย็นก่อนนะลูก ไม่ต้องรีบออกเหย้าออกเรือนไปไหน
คิดแต่ว่า พระผู้มั่นสุภสิทธิ์ของน้องไม่ใช่เนื้อคู่ของเจ้าก็แล้วกันนะจ๊ะ
สิลูก เพคะ
แสงโสม
เพคะเสด็จแม่
ลูกเข้าใจพ่อกับแม่ใช่ไหมลูกว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้
หม่อมฉันเข้าใจดีเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เพราะมันเป็นคำมั่นสัญญาที่ให้กันไว้แม่จึงพาลูกของแม่น่ะ จะเสด็จไปเมืองเทพรังสรรค์เพื่อไปแต่งงานแต่สำหรับวันนี้มันมืดค่ำแล้วแม่คิดว่าเราทั้งหมดเนี่ยสมควรจะพักผ่อนอยู่ที่นี่พอวันรุ่งพรุ่งนี้ค่อยเดินทางต่อจะปลอดภัยกว่านะลูกนะ
เดี๋ยวพ่อพาลูกบินไปเมืองพระกุมันเลยดีไหมเนี่ย
เจ้าพี่
เสด็จพ่อเพคะ
ก็ดีเหมือนกันเพคะ
ถ้าเกิดเสด็จพ่อจะพักนะตรงนี้หม่อมฉันขอพระอนุญาตคุยกับน้องหญิงเป็นการส่วนตัวจะได้ไหมเพคะ
น้องหญิงระวังปีกหน่อยนะจ๊ะ
หม่อม ลมอยู่เนี่ย
อยากจะคุยกับน้องหญิงก็ได้ลูก
เพคะ
แต่เจ้าต้องสัญญากับพ่อว่าจะดูแลน้องเป็นอย่างดีเข้าใจไหมลูก
ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพคะ
ริษยา ท้องทะเลมันน่ากลัวมากนะลูกนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ดูแลน้องให้ดีนะลูกนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพคะ
แม่ฝากน้องด้วยนะลูกนะ
จะเป็นกำลังพระทัยเลยนะเบค่ะเดี๋ยวหม่อมฉันจะรีบตามเข้าไปเบค่ะเสด็จแม่
รีบเข้าพักกันเถอะน้อง
แม่ข้าหลวง หญิงฝากเสด็จพ่อเสด็จแม่ด้วยนะจ๊ะ แล้วหญิงจะตามไปนะ พระพี่นางเบค่ะมีเรื่องอะไรจะพูดกับหม่อมฉันเหรอเบคะ
โธ่ น้องหญิง พี่เนี่ยน้อยใจในวาสนา ดูสิน้องหญิงจะต้องไปมีคู่ครอง แต่พี่นี่สิ ไม่รู้ว่าชาติเนี้ย จะมีคู่ครองกับเขาหรือเปล่า สงสัยคงจะต้องอยู่ดูแลเสด็จพ่อเสด็จแม่ ไปจนแก่ตายแน่เลยนะน้อง
พระพี่นาง ทำไมพูดเช่นนี้แล้วเบคะอย่าน้อยใจเสด็จพ่อเลยความจริงแล้วหม่อมฉันก็ไม่พร้อมเหมือนกันแต่หากแม้ว่าหม่อมฉันแต่งงานไปหม่อมฉันก็จะรักและก็จะคอยคิดถึงพระพี่นางอยู่เสมอนะเบคะ
ถ้าแสงโสมรักพี่จริงๆมองหน้าพี่เป็นครั้งสุดท้ายสิจ๊ะ
พระพี่นางครั้งสุดท้ายหมายความว่ายังไงเบคะ
ที่หมายความว่าอีกหน่อยเนี่ยน้องหญิงจะต้องไปมีคู่ครองเราก็จะไม่ได้เจอหน้ากันอีกนะจ๊ะ
โถพระพี่นางมันยังไม่ถึงวันนั้นเลยหม่อมฉันว่าพระพี่นางอย่าคิดมากเลยเบคะ
อุ้ย แสงโสม
เบคะ
ดูสิ บรรยากาศยามค่ำคืนมันดีอะไรเช่นนี้อ่ะ
จริงแล้วเบคะ
ว้ายแสงโสม
เบคะ
ดูสิตรงนั้นน่ะมีตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ตัวอะไรเหรอเบคะพระพี่นาง
ตรงนั้นไงมันผุดผุดโผล่อยู่ตรงนั้นน่ะ
แต่ว่า มันมืดมากๆหม่อมฉันยังไม่เห็นเลยนะเบคะ
แต่พี่เห็นจริงๆนะ
เดี๋ยวหม่อมฉันดูให้ดีก็ได้เบคะตรงไหนนะเบคะ
ตรงนั้นไง
ไม่มีนะเบคะพระพี่นาง
เห็นหรือเปล่า
ไม่เห็นเบคะ
ฉันขอโทษด้วยนะ
เมื่อสบโอกาส
อีแสงโสม
พระพี่นาง
ผลักร่างของแสงโสม ตกสู่ท้องทะเล แล้วเธอก็ ส่งเสียงร้อง
แสงโสมด้วยยาแม่
สร้างความตกใจกับทุกคน
แสงโสมไปแสงโสมพัดตกทะเลไปแล้วพี่
เกิดอะไรขึ้นลูก อะไรนะ
ลูก
แสงโสม
แสงโสม
แสงโสมลูกพ่อ แสงโสม
แสงโสม โอ้พี่นาง
ลิตยา เฮ้ย ลิตยา นี่จะปล่อยให้เรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นได้ยังไง พ่อบอกเจ้าแล้วใช่ไหม ว่าให้ดูแลน้องเป็นอย่างดี
ผมฉันขอโทษไหมคะ ผมฉันดูแลน้องไม่ดีเองค่ะ
เจ้าไม่ต้องมาขอโทษ ไม่รู้นะ ว่าเจ้าคิดอะไรอยู่ เจ้าก็รู้ว่าน้องจะต้องไปแต่งงานทำไมถึงได้ใจร้ายกับน้องแบบนี้
ไม่ใช่นะพี่คะ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เจ้าจะรับผิดชอบยังไง
แต่ว่ามันเป็นอุบัติเหตุนะพี่ พี่นาง ลูกเองก็ไม่ได้ตั้งใจ ลูกเองก็ตกใจและก็เสียใจอยู่นะพี่คะ
เอาเถอะเอาเถอะ จะคิดเสียว่า มันเป็นคราวเคราะห์ร้ายของลูกแสงโสมก็แล้วกัน เจ้าพี่เพคะ แล้วลูกของเราจะมีโอกาสรอดหรือเปล่านะเพคะ
น้องพี่ นี่เราอยู่กลางทะเล ฟ้าก็มืดขนาดนี้ พี่เห็นทีว่าวันนี้ เราคงจะไม่เจอลูกแล้วล่ะน้อง
แสงโสมถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่พบลูกแสงโสม แต่หม่อมฉันก็มีความหวังว่าลูกของเราต้องไม่ตายสักวันหนึ่ง ต้องได้พบลูกของเราแน่ๆแต่ที่สำคัญที่สุดในเวลานี้ เรื่องการแต่งงานจะเอายังไงต่อไปแล้วไหมคะ
ถ้าหากไม่มีแสงโสมสักคนหนึ่ง ศึกสงครามระหว่างพี่กับเทพรังสรรค์ ก็คงจะเลี่ยงไม่ได้ซะแล้ว
แต่หม่อมฉันมีทางออกเพคะเจ้าพี่ เสด็จแม่ ก็ในเมื่อที่เมืองพระคุมัน ไม่เคยเห็นหน้าค่าตาลูกแสงสมมาก่อน ถ้าเช่นนั้น เราก็ให้ลูกวิสยาสวมรอยเป็นแสงโสมเพื่อไปแต่งงานแทนในครั้งนี้สิเพคะ
แต่แม่
ได้หรือเปล่าลูก
แล้วเจ้าจะทำได้เหรอ เพราะนิสัยของเจ้ากับน้อง มันต่างกันราวฟ้ากับดินถ้าหากว่าเขาจับได้แล้วก็ ตายด้วยกันทั้งหมดเลยนะลูก
เพื่อชาติบ้านเมือง หม่อมฉันจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนเพคะ
เอาเถอะน้องพี่ ตอนนี้เราไม่มีหนทางอื่นให้เลือกแล้ว
นั่นน่ะสิเพคะ
เร่งเดินทางเข้าสู่เมืองของเทพรังสรรค์กันเถอะ
เพคะเจ้าพี่
เดินทางเถอะเพคะ
แสงโสม
โอ้ลูกแม่
เพื่อชาติบ้านเมือง
เป็นไงเพคะ เก่งมากลูกแม่ ไม่บอกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นของลูกแม่คนเดียว
ย้อนกลับมาที่